คำทำนายเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 3 นั้น มีรายละเอียดหลากหลายจากหลายแหล่งที่มา ทั้งนักพยากรณ์ในอดีต ผู้มีญาณหยั่งรู้ และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในปัจจุบัน ดังนี้ 1. คำทำนายจากนักพยากรณ์และผู้มีญาณหยั่งรู้ นอสตราดามุส ลักษณะสงคราม เชื่อกันว่าเขาทำนายถึงมหาสงครามครั้งใหญ่ที่โหดเหี้ยมและทารุณยาวนานถึง 7 เดือน ซึ่งจะทำให้ผู้คนล้มตายจำนวนมาก ชนวนเหตุและผลกระทบ สงครามนี้ถูกตีความว่าอาจเป็นการสู้รบทางเรือหรือทะเล โดยเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากันระหว่างศัตรูสีแดง Red Adversary กับมหาสมุทรใหญ่ ซึ่งบางการตีความเชื่อว่าหมายถึงการปะทะกันระหว่างจีนกับกองทัพเรือสหรัฐ นอกจากนี้ยังทำนายถึงความอดอยากครั้งใหญ่ทั่วโลก ที่รุนแรงจนนำไปสู่การกินเนื้อมนุษย์ หรือ Cannibalism บาบาวังกา ลักษณะสงคราม เชื่อว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเริ่มขึ้นในฤดูใบไม้ผลิ ภายหลังการล่มสลายของประเทศซีเรีย โลกจะตกอยู่ในไฟสงคราม และเผชิญกับความหายนะครั้งใหญ่ ผลกระทบ ผู้คนจะขาดแคลนสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต จนต้องเดินโดยไม่มีเสื้อผ้าหรือรองเท้า และที่สำคัญคือ น้ำจะมีค่ามากกว่าทองคำรวมถึงการแพร่ระบาดของโรคร้ายที่ไม่รู้จัก เอธาซาโลเม หรือนอสตราดามุสคนใหม่ ชาวบราซิล ชนวนเหตุ เขาทำนายว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 อาจถูกจุดชนวนจากการทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคเบิลใต้น้ำหรือ Submarine Cables ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของการสื่อสารและระบบเศรษฐกิจทั่วโลก การบานปลาย การทำลายเคเบิลเหล่านี้อาจนำไปสู่เหตุการณ์ไฟดับดิจิทัล หรือ Digital Blackout และความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของสงครามผสม หรือ Hybrid Warfare ก่อนจะบานปลายเป็นการปะทะกันระหว่างประเทศมหาอำนาจ เช่นจีนกับสหรัฐ คำทำนายในไทย หลวงปู่ชอบฐานสโม และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สถานะของประเทศไทย เชื่อว่าประเทศไทยจะรอดพ้นจากภัยพิบัติของสงครามโลกครั้งที่ 3 และภัยจากอาวุธนิวเคลียร์ ผลลัพธ์ ประเทศไทยจะกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลก หรือมหาเศรษฐี เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรและอาหารจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง และข้าวจะมีค่ามากกว่าทองคำในช่วงเวลาที่โลกขาดแคลน 2. การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญและนักการเมืองด้านความมั่นคง นักวิเคราะห์ทางการทหารและนักการเมืองระดับสูง ต่างมองว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคก่อนสงคราม หรือ pre-war era โดยเน้นย้ำถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ชนวนเหตุหลัก รัสเซียกับนาโต ความก้าวร้าวของรัสเซียจากการรุกรานยูเครนทำให้นาโตต้องเตรียมความพร้อมด้านการป้องกัน โดยบางคำเตือนระบุว่า รัสเซียอาจพร้อมโจมตีประเทศในกลุ่มนาโตภายใน 5 ปี จีนกับสหรัฐ การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์เพื่ออำนาจสูงสุดของโลก โดยมีประเด็นความขัดแย้งที่สำคัญคือไต้หวัน ซึ่งอาจเป็นจุดปะทุของสงครามครั้งใหญ่ ตะวันออกกลาง วิกฤตการณ์ที่บานปลายและต่อเนื่องในภูมิภาค โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ถูกมองเป็นปัจจัยที่สามารถขยายตัวเป็นสงครามระดับโลกได้ ลักษณะของสงครามสมัยใหม่ สงครามโลกครั้งที่ 3 อาจไม่ใช่การสู้รบแบบเดิม แต่จะรวมถึงสงครามไซเบอร์ การโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน และการใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ ความเสี่ยงสูงสุด ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกังวลว่า ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่การตัดสินใจเริ่มสงครามโดยเจตนา แต่เป็นการบานปลายโดยไม่ตั้งใจ หรือความผิดพลาดในการตีความการกระทำของอีกฝ่าย ในพื้นที่ที่มีความตึงเครียดสูง เช่น ยูเครน หรือช่องแคบไต้หวัน ปัจจัยเสริม การช่วงชิงทรัพยากรที่หายาก เช่น น้ำและแร่ธาตุสำคัญ รวมถึงวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อาจเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศในอนาคต คำทำนายทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดการณ์และการตีความ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริง โดยทั่วไปแล้ว ความรุนแรงของสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่ถูกคาดการไว้จะสูงกว่า และหายนะมากกว่าสงครามโลกสองครั้งที่ผ่านมาอย่างเทียบไม่ได้ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ ความรุนแรงของสงครามโลกครั้งที่ 3 สามารถแบ่งออกเป็นผลกระทบทันที และผลกระทบระยะยาว ดังนี้ 1. ความรุนแรงทันทีจากการใช้อาวุธนิวเคลียร์ การทำลายล้างเมืองใหญ่ เมืองสำคัญทั่วโลกที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการทหาร เช่น นิวยอร์ก มอสโก ปักกิ่ง ลอนดอน โตเกียว จะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง จำนวนผู้เสียชีวิตทันทีอาจสูงถึงหลายร้อยล้านคน อุณหภูมิและแรงระเบิด ผู้ที่อยู่ในรัศมีของการระเบิดจะเสียชีวิตทันทีจากแรงระเบิดที่รุนแรง ความร้อนสูงถึงระดับที่เปลี่ยนพื้นผิวโลกให้เป็นโลกัน และการแผ่รังสีที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ และเสียชีวิตในทันที คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMP การจุดระเบิดนิวเคลียร์ในระดับความสูง จะสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMP ซึ่งจะทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารทั้งหมด ทำให้สังคมสมัยใหม่ต้องหยุดชะงักในทันที ระบบบัญชี โครงข่ายพลังงานไฟฟ้า และการควบคุมทางการทหารจะล่มสลายในทันที 2. ผลกระทบระยะยาวและหายนะระดับโลก Nuclear Winter นี่คือผลกระทบที่ถือว่าเป็นหายนะอย่างแท้จริง ที่ซึ่งนำไปสู่การล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์ 1. ฤดูหนาวนิวเคลียร์ ไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่เกิดจากการระเบิดนิวเคลียร์ทั่วโลก จะปล่อยเขม่าและฝุ่นละอองจำนวนมหาศาลขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ ทำให้บดบังแสงอาทิตย์ อุณหภูมิโลกจะลดลงอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ภาวะขาดแคลนอาหาร หรือ Nuclear Famine ฤดูหนาวนิวเคลียร์จะทำให้การเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรเป็นไปไม่ได้ทั่วโลก โครงสร้างพื้นฐานด้านอาหารและการกระจายอาหารจะถูกทำลาย ส่งผลให้ผู้คนหลายพันล้านคนทั่วโลก บางการศึกษาคาดว่าอาจถึง 5,000 ล้านคน ต้องเผชิญกับความอดอยากจนเสียชีวิต การปนเปื้อนของกัมมันตรังสี กัมมันตรังสีจะปนเปื้อนในอากาศ น้ำ และดิน ทำให้พื้นที่กว้างใหญ่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ผู้รอดชีวิตจะเผชิญกับอาการป่วยจาก radiation sickness โรคมะเร็ง และความเสียหายทางพันธุกรรม ที่จะส่งผลกระทบต่อคนรุ่นหลัง 3. ลักษณะของสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่คาดการไว้ สงครามผสม การต่อสู้จะไม่ได้มีแค่บนสนามเบิด แต่จะรวมถึงสงครามไซเบอร์ การโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน การทำลายสายเคเบิลใต้น้ำเพื่อตัดการสื่อสาร และการใช้ข้อมูลบิดเบือน การสูญเสียครั้งใหญ่ การสูญเสียจะไม่จำกัดอยู่ที่ทหาร แต่พลเรือนจะตกเป็นเป้าหมาย และได้รับผลกระทบอย่างไม่เคยมีมาก่อน เนื่องจากเมืองต่างๆ กลายเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ วิกฤตผู้ลี้ภัย และการล่มสลายทางสังคม ระบบบริการฉุกเฉินจะล้มเหลว การล่มสลายของรัฐบาล และการขาดแคลนทรัพยากร จะนำไปสู่ความวุ่นวาย การปล้นสะดม และความรุนแรงในสังคม การหลั่งไหลของผู้ลี้ภัยจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล กล่าวโดยสรุปคือ ความรุนแรงของสงครามโลกครั้งที่ 3 คือความเสี่ยงต่อการสิ้นสุดของอารยธรรมมนุษย์ เนื่องจากภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ และผลกระทบต่อเนื่องที่นำไปสู่ภาวะอดอยากทั่วโลก